สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่และทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผมอยู่บริเวณปากทางเข้า
ตอนนี้นะครับ
Holland Village นะครับ ซึ่งเป็นย่านกินดื่มที่มีชื่อเสียงอีกแห่งหนึ่งของสิงคโปร์นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังตะวันตกดินนะครับ ก็จะเต็มไปด้วยสีสันแล้วก็แสงสีนะครับ บรรยากาศ เป็นอะไรที่น่าเดินเที่ยวมากนะครับ เพราะว่ามี ร้าน รวงต่างๆนะครับ ซึ่งเหมาะสำหรับการนั่งกินดื่มนั่งชิลนะครับ มีให้เลือกมากมายหลากหลายสไตล์ด้วยกันนะครับ แต่ว่าตอนนี้เป็นตอนกลางวันนะครับ ก็อาจจะไม่มีอะไรเท่าไหร่นะครับ ไม่มีสีสันเท่าไหร่ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ผมจะพาดูช่วงกลางวันก่อนนะครับ ว่าบรรยากาศตอนกลางวันเนี่ย หน้าตาเป็นยังไงนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมจะกลับมาทำซ้ำอีกทีนะครับ ซึ่งจะพาดูบรรยากาศในยามค่ำคืนนะครับ ว่า จะเต็มไปด้วยสีสันและแสงสีมากมายขนาดไหนอย่างไรนะครับ สำหรับซอยนี้นะครับ หากสังเกต information จากป้ายบอกทางที่อยู่ติดกับถนนนะครับ ก็จะมีชื่อว่า โลลงนัมบองนะครับ โลลงเป็นภาษามาเลนะครับ ก็แปลว่าต่อแปลว่าซอยนะครับ สำหรับร้านนี้นะครับ ก็มีชื่อว่าวะละวะละนะครับ ซึ่งก็เป็นภาษาตากาล็อกเป็นภาษาฟิลิปปินส์นะครับ ซึ่งแปลเป็นอังกฤษก็แปลว่า nothing นะครับ ไม่มีอะไรนะครับ ซึ่งร้านนี้นะครับ เมื่อหลายปีก่อน ถ้าจำไม่ผิดประมาณ เจ็ดแปด ปีที่แล้วนะครับ บริษัทผมก็มาปิดร้านเลี้ยงปีใหม่นะครับ ฉลองปีใหม่ที่ร้านนี้นะครับ ก็มาสนุกกันมากินดื่มกันที่ร้านนี้นะครับ อันนี้นะครับร้านนวดนะครับ ร้านนวดที่นี่ไม่ถูกนะครับ นวดที่นี่ถ้านวดตัวโดยทั่วไปเนี่ย ก็นาทีละเหรียญนะครับ โดยทั่วไปคอร์สของเขาก็ สี่สิบห้า นาที สี่สิบห้า นาทีคิดเป็นเงินสิงคโปร์ก็ สี่สิบห้า เหรียญ ก็นาทีละเหรียญ นาทีละ ยี่สิบสาม บาทนะครับ ถ้า อ้างอิงจากอัตราแลกเปลี่ยนณปัจจุบันนะครับ ก็คือ สิบ นาทีบ้านเราชั่วโมงละ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย นะครับ แต่ที่นี่นาทีละ ยี่สิบสาม บาท หรือคิดหยาบๆถ้า เป็นอัตราแลกเปลี่ยนสมัยก่อนนาทีละ ยี่สิบห้า นะครับ เพราะฉะนั้น สองร้อย บาทหรือ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเนี่ย ที่นี่นวดได้แค่ หก นาทีนะครับ บ้านเรานี่ หนึ่งร้อยห้าสิบ นี่ชั่วโมงนึง ตอนนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าตอนกลางคืน สภาพจะเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าเป็นช่วง โควิดนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะคึกคืนเหมือนก่อนหรือเปล่านะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ เดี๋ยว ผมจะกลับมาถ่ายซ้ำอีกทีนะครับ ตอนกลางคืน ตรงนี้นะครับก็เป็นฟู้ดเซ็นเตอร์นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นตลาดสด สำหรับย่านนี้นะครับ การตกแต่งร้านนะครับ ก็ดูน่าสนใจนะครับ ดูมีสีสันน่าสนใจนะครับ ดึงดูด ส่วนด้านหน้านะครับก็กำลังมีการก่อสร้างนะครับ ซึ่งก็เป็น Resident นะครับ เป็นที่พักอาศัย ตรงนู้นนะครับก็จะเป็นตลาดนะครับ ตลาดเล็กๆ ขายผักขายขายผลไม้ ขายอาหารสดนะครับ จะเห็นว่าบริเวณนี้นะครับก็เป็นพื้นที่ไม่กว้างนะครับไม่กว้างแต่ว่าอัดแน่นไปด้วยคุณภาพนะครับ ก็คือ อัดแน่นไปด้วยร้านรวงนะครับเต็มไปด้วยร้านรวงต่างๆนั่น นะครับ สำหรับตรงนู้นนะครับน่าจะเป็นร้านไทยนะครับชื่อว่านครคิทเช่นนะครับ ชื่อเป็นไทยๆก็น่าจะเป็นร้านอาหารไทยนะครับ มุมนี้เปิดให้บริการนะครับเป็นเหมือนกับเป็นปิ้งย่างนะครับเดินผ่านมาเมื่อกี้นะครับหอมฉุยเลย เห็นสัญลักษณ์แล้วก็คงไม่ต้องบรรยายนะครับว่าเป็น ร้านอะไรนะครับเมื่อสักครู่ โอเคครับอันนี้ก็เป็น บรรยากาศโดยทั่วไปนะครับตอนกลางวันนะครับสำหรับตอนนี้นะครับก็ เป็นช่วงประมาณสิบโมงเช้านะครับส่วนใหญ่ก็ ยังไม่เปิดนะครับร้านส่วนใหญ่ยังไม่เปิดนะครับยังอยู่ในโหมดที่เรียกว่ายัง ยังอยู่ในโหมดหลับไหลนะครับ เพราะว่าร้านประเภทนี้นะครับ จะเปิดให้บริการก็ต่อเมื่อ ประมาณสิบโมง สิบโมงครึ่งหรือสิบเอ็ดโมงนะครับ ช่วงเช้าๆนี้ก็คือยังไม่เปิดให้บริการนะครับ โอเคครับดูแล้วเหมือนจะ เป็นเลิกเย็นนะครับวันนี้นะครับ เดินอยู่ดีๆฝนก็ตกลงมานะครับ ฝนก็ลงเม็ดลงมา เพราะฉะนั้น คลิปนี้นะครับผมขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าเท่าที่พาเดินดูก็เป็นอะไรที่ครบถ้วนแล้วนะครับครบทุกแยกแล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ